สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวครับ พามาชมอู่ต่อรถกระบะเทรลเลอร์ครับเนี่ย เดี๋ยวเอาออกมาให้ชมครับ คันนี้เพิ่งต่อกระบะเสร็จนะครับ อันนี้รถที่อู่ครับนี่ อยู่ที่อู่รุญเจริญการช่างครับ นี่ครับคันนี้ครับ เดี๋ยวมาให้ชมครับ โอ้ สวยจัด ถอยมาแล้วครับ คันนี้ท่อเป็นท่อเดิมนะ แล้วก็เสริมเสริมท่อ อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งโน้นเดี๋ยวให้ดูครับ เอ๊ะ เอาหางลงให้ดูหน่อยเดี๋ยว เอาหางลงให้ดูหน่อย นี่ครับ ตัวนี้ท่อ อ่ะ เดี๋ยวให้ช่างติ๊กเอาหางลงให้ดูหน่อย เป็น ตัวนี้เป็นสแตนเลสนะ ยังไง เอาหางลงให้ดูครับ แหม่นิ่ม นิ่มจัด โอ้ หางประมาณสามเมตรแปดสิบครับ ขาค้ำอย่างดี ไม่มีแอน เอา เอาขึ้นหน่อย ติ๊ก เอาขึ้นเลยก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ดู ใครสนใจกระบะสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ครับ เป็นโครงสร้าง โครงสร้างเหล็ก แล้วก็เป็น ปูพื้นด้วยสแตนเลส สี่มิล หรือว่า สี่จุดห้า ครับ โอ้นิ่มนะเนี่ย โอ้นิ่มจัดเลยอะ ก็จะได้ตามนี้เลยนะกระบะ เดี๋ยวจะให้ดูกระบะเดิม ช่างติ๊ก ไหน อันน่ะ ดับก่อนดับเครื่องก่อน อันนี้อันนี้ของเก่าใช่ไหม
ใช่ มีคนเรียนมา ไอ้นี่ก็ติดมาจำไปแล้ว
เท่าไหร่ปล่อยเท่าไหร่
ไม่รู้อะเขาบอกมาจำไปแล้ว
อ๋อ นะนี่ของเดิม ของเดิมก็ ติดมัดจำไปแล้วครับ ของเดิมก็ยังสวยๆอยู่นะ โอ้แน่นเลยนะ เหล็กเขา สวยอยู่เลยครับนี่ ติดมัดจำแล้วครับ อันนี้ก็จะถอดกระบอกกระบอกยกหางไป โอ้ถ้าต่อใหม่ก็หมดหลายตังค์นะเห็นแบบเนี้ย ตัวนี้จะเป็นสแตนเลส ติดมัดจำไปแล้วครับ ถอดลงจากรถ เดี๋ยวเรามาชมกัน ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับตัวนี้ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้เลยสเปค โอ้ อยากได้เลทเงาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเลท ทู บี ได้หมด ได้แผ่น ยางปูพื้นรองพื้นนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ตัวกันเวลารถขึ้นลง ไม่ให้ชน ไม่ให้ชนตรงนี้เนาะ อันนี้ก็เอาไว้ขึ้นรถตีดินครับเนี่ย ตัวนี้ขึ้นรถตีดิน เอาเขาทำอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวดูแม็กเร่งจม
ล้างรถดีกว่า
ทำอะไรกันครับเนี่ยนบูนนบูนกับแม็ก อ่าวันนี้ก็ อัปเดตครับมาอัปเดตเอามาให้ชมใครที่สนใจ ชุดแต่งทางอู่ก็รับรับทำให้นะให้ ลูกค้าก็สั่งมาแล้วกัน และด้านบนนู่นก็ก็ทำนะครับ ชุดแต่ง ส่วนสเปคและราคาก็ทักคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวให้เบอร์โทรไปอ่านี่เบอร์โทรนี้เลย โทรติดต่อพี่สานิตหรือว่า ช่างนิดครับอู่รุนเจริญการช่างครับนี่ อยู่ที่อำเภอบางไทรครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ นี่ ตัว บางฝุ่น เป็นของ ทางอู่เลยครับ อ่า แจ๋วเลยครับเนี่ย ขาค้ำอย่างดี โอ้สวยครับสวย ถังน้ำมันเนี่ยโอ้โห ช่างแต้ว ช่างแต้วจัดให้หรือเปล่าเนี่ยโอ้ดูครับเงามาก มองเห็นตัวผมอะ โล่งๆครับชุด ชุดแพร control นี่ถังไฮดรอลิก อยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหนี่ปั๊มตัวปั่นนี่ครับ เติมน้ำมันตรงนี้นะ สวยครับท่อคู่ ท่อตัวนี้จะเป็นท่อท่อเดิมติดรถเนาะอาจจะสีแบบ ใหม่หน่อย รถใช้งาน นะก็เอามาให้ชมครับ ใครที่หารถอยู่ ช่วงนี้ก็เริ่มจะขึ้นอีสานกันแล้ว นี่ครับ รถหล่อๆสวยๆกันเลยครับนี่ ก็ทรงนี้เลยครับ ใครอยากได้สวยๆครับ นี่ครับ มีอีกสองคันนี้ คันนี้รถลูกค้า ที่ผมมารีวิวไปแล้วนะ อันนี้รถใช้งานครับนี่ ที่อู่ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิว Channel ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยครับ รถตีดินก็เดี๋ยวให้ชมครับกำลังทำสี ตัวใหม่กำลังอยู่ข้างในโน่นครับ นะ ฝากไว้ด้วยครับ